จริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมาแล้วเท่านั้นจึงจะรู้ลึกซึ้งและเห็นคุณของวิปัสสนากรรมฐานโดยเฉพาะที่คุณหมอพูดบอกว่ารูปบัญญัติกับรูปปรมัตถ์หรือความรู้กับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ต้อง ปฏิบัติเองฝึกเองและได้รู้เอง เดนได้เคยปฏิบัติในหลักสูตรของคุณแม่ดร.สิรินะคะเมื่อปี 2545 แล้วก็ปฏิบัติมา ก็จึงไปเข้าใจเลยว่าอ๋อความรู้กับความรู้สึกคนละอย่าง เพราะนั้นทุกวันนี้เราอยู่กันด้วยความรู้สึกซะส่วนใหญ่ ความรู้ของเราจึงน้อยลงน้อยลงและเราก็ใช้ความรู้สึกกันในการลงมือทำหรือคำพูดมันก็เลยกลายเป็นความสับสนและปัญหาที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นปัญหาที่ซับซ้อนนั่นก็คือการใช้ความรู้สึก แต่วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะสอนให้เราเนี่ยไม่ต้องไปรู้กับความรู้สึกเหล่านั้นหรือรู้ความรู้สึกเหล่านั้นและเรียนรู้ต่อไปกับความรู้สึกเหล่านั้นเพื่อจะได้แค่รู้แล้วหยุดนี่คือความ คิดหรือวิปัสสนาญาณสอนในรายละเอียดเบื้องต้นทำให้ตัวเองเนี่ยหลุดจากเปราะที่มันเป็นความซับซ้อนและความกดดันปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย มาได้หลายช่วงของชีวิตมากแล้วก็บอกว่ามันมีประโยชน์จริงๆแล้วก็ยังไม่ทิ้งเรื่องวิปัสสนากรรมฐานนะคะ บัดนี้มีพระคุณเจ้าอีกรูปหนึ่งมาร่วมรายการแล้วนั่นก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.พระสุธีวรยานค่ะ องค์นี้ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าเป็นผู้ที่สื่อระหว่างโยคีกับหลวงพ่อภัททันตะในฐานะล่ามมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นท่านอีกเป็นอีกรูปหนึ่งที่ใกล้ชิดก็จะขอนิมนต์โอกาสนี้เลยว่าท่านกรุณาพระคุณเจ้ากรุณาเล่าถึงความใกล้ชิดแล้วก็มุมมองที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดท่านเจ้าคุณท่านพระอาจารย์ดร.ภัททันตะอาสภมหาเถระในโอกาสนี้ด้วยเจ้าค่ะสาธุค่ะ
ขอโอกาสท่านพระเถรานุเถระที่เคารพ เพื่อนสหธรรมิกและญาติโยมสาธุชนทุกท่านซึ่งมีท่านประธานดำเนินการอภิปราย พูดถึง ท่านอาจารย์ ภัททันตะ อาสภมหาเถระ ซึ่งตำแหน่งเต็มอัครกรรมฐานาจริยะนะ หรือทำจริงท่านก็ได้ดร.กิตติมศักดิ์จาก มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาหลายปีแล้ว และก็ที่เกี่ยวเนื่องกับท่านก็เพราะว่า สนองนโยบายของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนั้นรัชกาลที่ 5ได้ทรงตั้งขึ้นมามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง ไอ้พระไตรปิฎกเราก็ ท่านก็ดำเนินการทั้งผลิตกระทั่งพิมพ์กระทั่งแปล ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาจุฬาเนี่ย แล้วก็แต่วิชาชั้นสูงเนี่ย ในความหมายสองนัยยะ นัยยะหนึ่งนั้นท่านหมายถึง higher education คือการศึกษาระดับสูงระดับมหาวิทยาลัยอุดมศึกษา แต่ว่ามีองค์หนึ่งซึ่งพูดไม่เหมือนมนุษย์อีกนะคือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์นะบอกเธอไปตีความหมายรัชกาลที่5ต่ำไปงั้น วิชาชั้นสูงมาต้องโสรสยาน ท่านพูดแบบอีสานนะโสรสญาณนะญาณนั้นท่านเนี่ยนะญาณจริงๆตัวยอหญิงของท่าน เราก็มาคิดเอ๊ะเข้าทางเหมือนกันนะ ถ้าพระเณรเราไม่ได้ถึงขนาด โสรสญาณนะหรือว่าญาณสูงๆแล้วเนี่ยมันแก้พฤติกรรมไม่ได้นะท่านว่างั้น มันเป็นพระใจสิงไม่ได้ท่านว่างั้น แล้วท่านก็ยกตัวอย่างหลายองค์ที่เนี่ยเขาอยู่ช่วยพระศาสนาเห็นไหมทั้งนั้นเขามีความรู้ไม่สูงเท่าไหร่ทำโทเท่านั้นแหละ แต่ทำไมเขาอยู่แล้วก็สอน วิปัสสนาสอนอะไรได้เป็นตัวอย่างญาติโยมได้ พวกเราเนี่ย ได้ไม่รู้กี่ปริญญาอยู่ไม่ได้ ท่านก็ว่าพวกเราเลย ท่านอาสภะนี่ต้องถือว่าเป็นพระตัวอย่างใจสิง ท่านอาจารย์มีความตั้งใจที่จะสอนเพราะฉะนั้นผลที่ท่านทำมาตลอดเวลา50 กว่าปีนั้น อาตมาว่าเป็นผลที่น่าพึงใจมากที่อาจารย์จะพูดต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งก็คือ หลักสูตร Buddhist Meditation หรือกรรมฐานเนี่ยเราได้ผลักดันให้ไปอยู่ในหลักสูตรมหาวิทยาลัย และบังคับให้นิสิตปฏิบัติทุกๆปีอย่างน้อยในปริญญาตรีนะปีครั้งปีละ10 วัน แต่ปริญญาโทนี่ใครจะสำเร็จต้องปฏิบัติ1 เดือน ปริญญาเอกต้องปฏิบัติ1 เดือนครึ่งคือ45 วัน ร้องกันโอ้เท่านั้นแหละใครโดนนะฮะปริญญาเอกนี่แต่ร้องก็เอาเพราะมันอยากได้ปริญญา แต่ว่าหลังจากสำเร็จแล้วนี่ชมกันทุกครั้งว่าเอออาจารย์ถ้าไม่ถูกบังคับนี่ผมก็ไม่รู้วิปัสสนาเหมือนกันนะ น่าคิดเหมือนกัน ท่านเจ้าคุณ สองท่านซึ่งมีส่วนผลักดันอย่างมาก เป็นชั้นพรหมทั้งสองนะได้ในนามเดียวกัน ท่านแรกคือท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลีวิราชญาณวโรซึ่งแต่งหนังสือวิปัสสนาทีปณีอะไรมากที่สุดเนี่ย ท่านเจ้าคุณวิราชนักวรรณกรรมเนี่ยนะแล้วก็เขียนเรื่องวิปัสสนาหลายหลายเล่ม อันนี้ท่านก็เป็นที่ปรึกษาระหว่างรากฐานให้เราหลายเรื่องท่านบอกว่าท่านเจ้าคุณเอาแค่7 วันไม่ได้โอ้ มันต้อง1 เดือนขึ้นไปท่านบอกอย่างน้อยๆต้อง15 วันอ่ะ ท่านว่าอย่างนั้นและยิ่งปริญญาเอกบอกว่าเนี่ยจริงๆมันต้อง4 เดือนถือว่าพวกก็ร้องโอกเอาแค่เดือนครึ่งก็ยังดี นี่เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราได้ผลักดันและท่านที่สองเนี่ยที่น่า ดีใจอย่างมากก็คือท่านก็เป็นศิษย์ของ วิเวกอาสมเหมือนกันคือท่านเจ้าคุณพระพรหมบุรีองค์ปัจจุบันที่เป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลางเนี่ย ท่านผลักดันนอกจากท่านจะเป็นรองอธิการบดีวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษแล้วนะ เดี๋ยวนี้ท่านเป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลางและผลักดันนโยบาย อาตมาว่าแม่ดีเหลือเกิน คือเคยพูดเล่นๆกับท่านนะบอกว่าพระเดชพระคุณ พระใน หนกลางของเราเนี่ยนะทำไมมันมีข่าวออกหนังสือพิมพ์อยู่เรื่อยเรื่องไม่ดีอ่ะ ทำไมเราไม่หาทางป้องกันพระเราก่อนนะทำให้มีจิตใจเข้มขังเข้มแข็งขึ้นบ้างนะ เนี่ยมันไปแก้ปลายเหตุอ่ะ ตอนนี้ท่านออกกฎมาเลยนะสำหรับสัญญาที่ในภาคหนึ่งเนี่ยใครจะเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดต้องไปปฏิบัติ1 เดือนโยม1 เดือนกว่า เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วด้วยว่าจะ45 วันนะเดือนครึ่ง นี่เริ่มเป็นรุ่นตามจริงเคยปฏิบัติมาแต่ว่าแค่15 วันแต่ตอนนี้ครับรุ่นแรก สำเร็จไปเร็วๆเนี่ย เดือนครึ่งแล้วบังคับต่อไปเลยว่าองค์ไหนจะเป็นนะผู้ช่วยเจ้าวาดเนี่ยมาอาตมาวิธีนี้ดีมากคือว่าองค์นั้นแหละจะไปสอนวิปัสสนาได้และจะเป็นตัวอย่างองค์อื่นอย่างน้อยที่สุดก็จะคิดทำชั่วว่าคิดหนอคิดหนอให้มันหนอบ้าง จะได้ดีๆอันนี้เป็นเรื่องผลักดันที่เยี่ยมที่สุดอาตมาว่าท่านเจ้าคุณ พระพรหมโมลีปัจจุบันเนี่ยสมศักดิ์อุปสโมเนี่ยนะเพราะว่าท่านเคยไปปฏิบัติสมัยหลวงพ่อเดือนยังอยู่ แหมหลวงพ่อเดือนนี่อุ้มชูมากพวกประโยคเก้าเนี่ยท่านชอบอยู่แล้ว พยายาม ท่านก็ได้ผลนะ เคยพูดกับอาตมาว่าเนี่ย ลูกศิษย์เรานี่ถ้าไม่ถึงสังขารุเบกขาญาณมันช่วยตัวเองไม่ได้นะจะบอกให้ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดมากเลย และตอนหลังนี้ ทางมหาวิทยาลัยได้ผลักดันหลักสูตรหนึ่งเรียกว่าวิปัสสนาภาวนา ขึ้นในระดับปริญญาโทปริญญาตรีนี่ยังปรับอินทรีย์กันอยู่แต่ปริญญาโทนี่ใครอยากจะเด่นทางนี้ให้เรียนวิปัสสนาภาวนาเลย แล้วก็มีหลักสูตร แกมขอร้องว่าไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์แต่ให้ปฏิบัติ7 เดือนจะแยกเป็น4กับ3ก็ได้หรือจะตลอดเนื่องเลย7 เดือนแล้วก็ให้เขียนรายงานว่าตัวเองปฏิบัติและมีสภาวะธรรมยังไง อันนี้เป็นวิทยานิพนธ์ไปในตัวปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ก็มี ผู้ปฏิบัติอยู่แต่ว่าหลักสูตรที่เปิดนั้นอยู่ที่สถาบันบาลีศึกษาพุทธโคตที่พุทธมณฑลเนี่ยนะ อันนี้อำเภอศาลายา อาตมาดีใจอย่างมากเดี๋ยวนี้เรา เห็นแสงสว่าง คือมีอาจารย์สอนอาจารย์นี่สำคัญมากนะโยมหลวงพ่อสภะที่ได้รับยกย่องจากลูกศิษย์เนี่ยท่านพูดตรงๆว่าท่านเป็นนักบ่มอินทรีย์ ไอ้คำนี่ถ้าใครไม่เคยปฏิบัติไม่รู้แล้วอินทรีย์ของเราเนี่ยตามจริงทุกคนอ่ะมีอินทรีย์มีพละกันอยู่แล้วล่ะแต่มันน้อย แต่นี่ปฏิบัติไปนี่เพิ่มไปเพิ่มไปยิ่งถ้าได้สภาวะหลวงพ่อจะแหมประคบประหงมก็เรียกบ่มอินทรีย์นะคอยแตะนั่นแตะนี้ ต้องไปทางนี้นะ อันนี้สำคัญมากนะเรียกว่าประคับประคอง ท่านใช้ชีวิต เกินครึ่งของชีวิตท่านในประเทศไทยอุทิศตนเองให้แก่พระพุทธศาสนา เพราะนั้นคำว่าพระใจสิงห์ที่หลวงพ่อใหญ่ท่านชอบพูดนะฉันจะอยากให้พวกเธอเป็นพระใจสิงห์นะแต่มาเห็นตัวอย่างจากท่านคือไม่เคยนึกคิดจะกลับถอยหลังเลย มีอุปสรรคไงก็สู้อย่างเงี้ยแล้วก็สอนอย่างเงี้ย ที่สำคัญก็คือ ไม่สอนอย่างอื่นไม่ทำอย่างอื่น ทำเรื่องวิปัสสนาเท่านั้นสอนเรื่องนี้ให้ดีที่สุดถ้าใครจะมาแล้วมาเลยมาปฏิบัติที่ฉันเนี่ยจะทำให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นท่านไม่รับอย่างอื่น อันนี้เป็นเรื่องที่วิเศษที่สุดเลยที่หลวงพ่อทำเป็นตัวอย่างนะถ้าจะเอาดีทางนี้นะ ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ท่านเลือกงานการวิปัสสนาธุระเนี่ยแล้วก็ถ้าใครสนใจมาเลย ขนาดอาจารย์ธนิตเนี่ย เรียกว่าจอมโมโหเก่งขนาดไหนยังยอมอาจารย์นะใจเย็น ตอนหลังนี่ต้องกราบเลยนะ แล้วก็ไปท้าสู้ภาษาบาลีท่านอีกหลายเรื่องนะสู้ไปสู้มาหลวงพ่องัดพระไตรปิฎกงัดอรรถกถาฎีกามาสู้กันบ้าง อันนี้ก็ต้องยอมนะว่าหลวงพ่อใหญ่นะท่านเคยพูดนะท่านเจ้าคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ อาตพระมหาเถระเราเนี่ยนะ ท่านบอกว่าเนี่ย พม่าเขามีหลักเกณฑ์นะแม้แต่หลวงพ่อเนี่ย คือแต่ละอันเนี่ยที่เราปฏิบัตินะมันอ้างถึงบาลีอรรถกถาฎีกาได้ ไม่ใช่พูดลอยๆเพราะนั้นที่ฉันรับ เอาแนวของท่านมหาศรีสยาดอหรือท่านโสภณมหาเถระเนี่ยเพราะฉันเช็คแล้วว่ามันถูกต้องตามพุทธพจน์ อันนี้เป็นเรื่องที่เดี๋ยวนี้มหาเถรสมาคมก็ได้มีมติ ออกมาว่าขอให้ประเทศไทยเนี่ยได้ปฏิบัติตามแนวมหาสติปัฏฐานหรือสติปัฏฐานสี่ก็คือแนวมหาสติปัฏฐานสูตรคือแนวอื่นเนี่ยท่านไม่รับรองแต่ว่าแนวนี้มันจะถูกต้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ขอ แจ้งให้ท่านทั้งหลายทราบว่าสิ่งที่ท่านทำมาตลอดครึ่งศตวรรษนั้นนะในประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สูญหายและเราจะพยายามทำต่อไปทำให้ดีที่สุดและพร้อมกันนี้ ปัจจุบันนี้ศิษย์ของเราทั้งในประเทศและต่างประเทศนี่ก็ได้ใช้วิชาของท่านนี่แหละ เอาไปสั่งสอน ขอเจริญพรว่าผลงานที่ท่านทำนั้นมีประโยชน์ก็ขอ อธิบายไว้แต่เพียงแค่นี้ขอเจริญพร
สาธุค่ะ